วันนี้จะมาสอนออกเสียงสระเสียงสั้นที่เป็นตัวอนะคะ ซึ่งตัวอเวลาถ้าจะเป็นสระเสียงสั้นเนี่ยเขาจะออกเสียงเป็นอะ สังเกตยังไง สังเกตว่ามันมีพยัญชนะตามหลัง2ตัวหรือเปล่า ถ้ามีพยัญชนะตามหลังคือ2ตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยนะคะ จากเสียงอจะเป็นเสียงอะ มาดูตัวอย่างนะคะ คำนี้นะคะ คำว่าตัวนี้แปลว่าแมวนะคะ โค ออกเสียงคือใช่ไหมคะ อปกติเป็นเสียงอแต่ด้วยความที่มีพยัญชนะตามหลัง2ตัวคือ1และ2เสียงนั้นจึงเป็นเสียง คืออะ คืออะ ก็จึงเป็นเสียง katt katt ที่แปลว่าแมวนะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาจะเป็นเสียงสั้น เพราะว่าอเห็นไหมคะอมีพยัญชนะตามหลัง2ตัวคือ s กับ s ดังนั้นเสียงที่ออกแทนที่ออกเสียงอเสียงอไม่ใช่จึงออกเป็นเสียงอะ ตัวนี้ออกเสียงเก เสียงล เกลแล้วใส่เสียงอะไปกลากลาใส่เสียง s ลงไปยาวๆเป็น glass glass แปลว่าไอติมค่ะ ในทางกลับกันมาดูตัวข้างบนนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าเอ๊ะข้างหลังตัวเนี้ยก็เป็นเสียงอมันน่าจะเป็นเสียงอสิเพราะว่าไม่มีพยัญชนะตามหลังเลยมันควรจะเป็นอ้อเปาะไหมจริงๆไม่ใช่นะคะ เนื่องจากว่าเวลาเสียงตัวอเนี่ยไปอยู่พยางค์หลัง มันจะออกเสียงเป็นเสียงอะเราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่พยางค์หลังลองสังเกตว่าในคำหนึ่งคำมีพยางค์มีสระกี่ตัว ถ้าสระที่มันแยกกันอยู่มี2ตัวก็แสดงว่ามี2พยางค์อย่างเช่นอันนี้มีสระ2ตัวคือ1และ2ก็แสดงว่ามี2พยางค์ อันแรกจึงออกเสียงอเพราะว่ามีพยัญชนะตามหลังแค่ตัวเดียว นะคะเสียงอคือเสียงยาวก็จะเป็นเสียงถ้า มีพยัญชนะตามหลัง1ตัวหรือไม่มีพยัญชนะตามหลังจะออกเสียงอนะคะ ส่วนตัวอนี้ถ้าเวลาอยู่พยางค์หลังก็จะออกเสียงเป็นเสียงเหมือนเสียงสั้นคือเสียงอะ ดังนั้นคำนี้จึงออกเสียงว่าอ ปะ อปะไม่ใช่อเปาะนะคะ ก็ลองฝึกดูนะคะลองไปหาถ้าใครเรียนภาษาสวีเดนลองไปหาหนังสือเด็กมาหัดอ่านหัดออกเสียงหัดผสมทีละตัวอักษรนะคะแล้วคุณจะได้ออกเสียงได้แต่ถ้าสมมติใครยังหามาอ่านแล้วยังไม่รู้วิธีการอ่านจริงๆนะคะก็สามารถทักไลน์แอดครูได้นะคะครูบี่บี๋เปิดสอนภาษาสวีเดนสอนการออกเสียงให้คุณสามารถกล้าออกเสียงภาษาสวีเดนค่ะก็รีบทักกันมานะคะที่ ไลน์แอด @krubibbi ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ